สวัสดีจ้ะ
เดินทางมาจาก
เรียน
สุรินทร์
ศรีนรงค์
มาจากศรีนรงค์เนาะค่ะ
จ้า
หลายๆคนก็จะเคยเห็นแม่บุญที่ไปทำพิธีสื่ออยู่ที่หลุมผีพันปีบ่ค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้คุณแม่เดินทางมาที่ เรือโบราณเนาะค่ะหรือว่าเว้าง่ายๆเป็นผีเรือล่มก็ได้นี่เนาะค่ะเพราะว่า เพิ่นก็เพิ่งนำขึ้นมาจากแม่น้ำแม่นบ่ค่ะ บัดนี้แม่บุญก็เลยได้ยินก็เลยจากมาซื้อ เนาะจ้ะ
ก็คือ FC เขาโทรถามมายาย ไป นู่นไหมไปไหน ไปเรือโบราณที่ไหน ที่อะไรเนี่ย
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ คือ ยายไม่ปฏิเสธ
อ๋อจ้ะ
คือมันเหมือนกับของที่เขาบอกให้มาไง
ค่ะ
อยากเห็น อยากเห็น
เพิ่นอยากให้มายายก็เลยมา
เลยยายมา
จะบ่ปฏิเสธ บัดนี้คุณยายจะทำพิธีนี่ประมาณจักโมงค่ะ
โอ้ทำเสร็จก็ทำเลย
ถ้าเตรียมของเสร็จเตรียมขันห้า
แต่งเสร็จ ขันห้าขันแปด
ขันแปดเสร็จก็สิ ทำพิธีเลยมื้อนี้วันพระใหญ่พร้อม
วันพระใหญ่
จ้ะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่คุณยายได้ยินว่าคุณยาย ได้โชค0440นี่หลายแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเรา
ก็ให้สามตัวคือ604
เขาให้
จ้ะ
604
แต่ มันออก504ไง
หลุด3ตัวแค่แต้มเดียว
แต้มเดียว
แต่ว่าคุณยายก็ได้0440เนาะลูกศิษย์ลูกหา
สามงวดแล้วสามงวด
สามงวดติดแล้ว
ติดกัน
ค่ะ เดี๋ยววันนี้พิมพ์รอนะคะใครที่รอแนวทางของ แม่บุญนะคะ นี่คือภูมิใหม่แล้วก็เพิ่นขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ
ขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวเรา รอเบิ่งเนาะค่ะ พิมพ์รอไว้เลยนะคะเดี๋ยวแอดจะถ่ายทอดสดให้ดูนะคะตอนที่แม่บุญนะคะทำพิธีเนาะค่ะ ให้แม่บุญเพิ่นเตรียมก่อนเนาะค่ะเพราะว่าแม่บุญก็เพิ่งมาฮอด
มาหอดเมื่อตะกี้เอง
นะคะ จ้ะเดี๋ยวพิมพ์รอค่ะ